มาดูวิธีการที่ประเทศโลกที่หนึ่งเนี่ยเขาใช้รับมือ แล้วก็ใช้ในการจัดการพวกแก๊งมิจฉาชีพออนไลน์นะคะ พวกมิจจี้ออนไลน์พวกนี้เนี่ยก็คือที่ไม่ใช่พวกลักวิ่งชิงปล้นพวกทั่วไปอะนะพวกที่มาในรูปแบบแก๊ง call center พวกที่มาในรูปแบบออนไลน์ต่างๆ หลอกให้คลิกหลอกให้กดหลอกให้ลงทุนอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้อะไปดูก่อน เพราะว่าล่าสุดในสิงคโปร์เขามีการออกประกาศนะคะ โดยหน่วยงานที่กำกับดูแลด้านการเงินของสิงคโปร์เนี่ยเขาก็บอกเลยบอกว่า ธนาคารและเครือข่ายโทรคมนาคม ต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบกรณีที่พวกมิจจี้พวกนี้มาหลอกให้ประชาชนเนี่ยกดลิงก์กดอะไรแล้วก็เอาเงินไปนะคะ โดยบอกว่าในส่วนของธนาคารเองเช่น ก็จะต้องมีระบบของการหน่วงธุรกรรม กรณีมีการโอนธุรกรรมผิดปกติมากกว่า สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ขึ้นไปหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณแปดแสนบาทเนี่ยนะคะ ต้องมีการหน่วงเอาไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อที่ว่าเผื่อเหยื่อรู้ตัว จะได้ไปดำเนินการอายัดไปดำเนินการบล็อกไปดำเนินการจัดการได้ทันเงินมันจะได้ไม่ตกไปอยู่ในมือมิจฉาชีพ ส่วนเครือข่ายโทรคมนาคมต้องมีการจัดการเรื่องของ เอส เอ็ม เอส เรื่องไอ้ข้อความในการที่จะส่งมาแล้วก็ให้กดลิงก์อะไรต่างๆนะคะ ซึ่งไอ้ตรงนี้เขาบอกว่าให้ไประดมบล็อก เอส เอ็ม เอส ที่มาจากผู้ต้องสงสัยเพื่อไม่ให้ไปถึงมือประชาชนได้ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็จะมีกรอบในรายละเอียดอะไรต่างๆอีกมากมายนะคะ แต่ประชาชนต้องไม่ประมาทเอง เช่นไอ้กรณี romance scam ไปคุยกับเขาตกหลุมรักเขาแล้วก็ไปโอนเงินให้เขาอันนี้ไม่อยู่ในความรับผิดชอบของธนาคารแล้วก็เครือข่ายโทรคมนาคมนะคะ หรือว่ากรณีที่โดนแฮ็กระบบ เราอะประชาชนโดนแฮ็กระบบ แล้วก็ถูกเอาข้อมูลส่วนตัวข้อมูลบัตรประชาชนอะไรต่างๆ อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการรับผิดชอบของธนาคารและเครือข่ายโทรคมนาคม แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องของความประมาทเลินเล่อของทางเครือข่ายโทรคมนาคมมันมีช่องโหว่หรือว่าทางธนาคารมีช่องโหว่อะไรเงี้ยเรื่องระบบมันไม่สามารถที่จะแบบเอ่อ secure ได้เพียงพออย่างเงี้ยอันนี้จะอยู่ในความรับผิดชอบนะคะ ซึ่งก็จะมีผลบังคับใช้ในช่วงเดือนธันวาคมเป็นต้นไปอ่ะอีกอันหนึ่งก็คือที่ญี่ปุ่นเมื่อกี้สิงคโปร์นะอีกอันหนึ่งก็คือที่ญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นเนี่ยล่าสุดเนี่ยเขามีการระดมผู้เสียหายรวมตัวกันฟ้องร้อง Meta หรือว่า Facebook นะคะ ประมาณร้อยล้านบาทเลยนะตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก เก้าสิบห้า เก้าสิบเจ็ด ล้านบาท เนื่องจากว่า มันมีโฆษณาบน Facebook เยอะนะเชื่อว่าหลายคนคงจะเจอ ลงทุนขั้นต่ำเท่านี้เราได้เท่านั้นลงทุนน้อยได้เงินมากลงทุนในทองลงทุนในหุ้นโรงพยาบาลลงทุนในอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายปรากฏเข้าไปมันไม่ใช่ของบริษัทนั้นที่ถูกแอบอ้างไม่ใช่ของหน่วยงานนั้นที่ถูกแอบอ้างมาว่าจะมีการลงทุนกลายเป็นมิจฉาชีพแล้วพอกดไปปุ๊บแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปคุยไปอะไรต่อแล้วสุดท้ายก็โดนโดนหลอกลงทุนแล้วก็เอาเงินไปนะคะเขามีการรวมตัวกันฟ้อง Meta หรือว่า Facebook นั่นเองนะคะในฐานที่มีการปล่อยปละละเลยให้ไอ้โฆษณามิจฉาชีพพวกนี้ล่องลอยอยู่บนแพลตฟอร์มของตัวเองอย่างอิสระเสรีนะคะอ่ะทีนี้ประเด็นก็คือว่าทาง Meta หรือว่าทาง Facebook นะเขาก็โต้แย้งกลับเขาก็บอกว่า คือกฎหมายของญี่ปุ่นแล้วเนี่ยไม่มีข้อไหนนะที่บอกว่าผู้ให้บริการแพลตฟอร์มต้องมารับผิดชอบกับกรณีแบบนี้ หรือจะต้องมายืนยันว่าไอ้เนื้อหาที่มีการเผยแพร่ลงบนแพลตฟอร์มเนี่ยมันเป็นจริงหรือมันเป็นเท็จไม่มีกฎหมายข้อไหนเขียนเลยนะรวมไปถึงเวลาที่ประชาชนเนี่ยเขาไปกดลิงก์ไอ้พวกนี้บนแพลตฟอร์ม Facebook กดเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเขาก็ถูกดึงเข้าไปคุยต่อใน ไลน์ แล้วหลังจากนั้นกระบวนการการหลอกลวงมันเริ่มต้นขึ้นใน ไลน์ เพราะฉะนั้น Facebook ไม่เกี่ยวข้องกระบวนการหลอกลวงมันไปอยู่ที่ ไลน์ เพราะฉะนั้น Meta ไม่เกี่ยวฉันไม่ผิดนี่ก็มีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกันอยู่นะคะทีนี้กลับมาที่ประเทศไทยสิงคโปร์ทำแบบนี้ญี่ปุ่นทำแบบนี้ประเทศไทยคืออะไรประเทศไทยเนี่ยคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรสสของพรรคประชาชนนะนะเขาก็บอกว่าธนาคารแห่งประเทศไทยต้องมีส่วนในการหน่วงเวลาในการทำธุรกรรมอะไรต่างๆจะต้องมีส่วนร่วมในการจัดการเรื่องนี้และรับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้นกรณีที่มันเป็นความบกพร่องของทางธนาคารนั่นเองนะคะซึ่งเรื่องนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี อี เนี่ยนะดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคุณประเสริฐจันทรรวงทองก็ขานรับขานรับโดยบอกขอเวลาหน่อยขอเวลาหน่อยเมื่อจะต้องมีการจัดการวางเครือข่ายวางระบบอะไรต่างๆนะคะรวมไปถึงประชาชนเนี่ยจะต้องไม่ประมาทเลินเล่อเองด้วยยกตัวอย่างคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วคดีหนึ่งนะคะซึ่งก็เป็นการฟ้องร้องกันโดยผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาถูกหลอก ถูกหลอก เอาเงินจากโทรบัตรเครดิตของเขาบัญชีธนาคารของเขาไปประมาณ สี่แสน บาทนะคะทีนี้ศาลตัดสินโดยบอกว่าให้ทางธนาคารเนี่ยรับผิดชอบครึ่งหนึ่งกึ่งหนึ่งเนื่องจากว่าระบบสแกนหน้าตรงนี้มันไม่รัดกุมเพียงพอมันง่ายซะจนกระทั่งมีคนน่ะมาหลอกผู้เสียหายได้แต่ในขณะเดียวกันทางผู้เสียหายก็ประมาทเลินเล่อเองที่ไปติดตั้งแอปพลิเคชันปลอม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยแบ่งความเสียหายออกเป็นกึ่งหนึ่งทางธนาคารก็รับผิดชอบกึ่งหนึ่งอีกกึ่งหนึ่งทางผู้เสียหายเขาก็ต้องรับไปนะคะอันนี้ก็คือในส่วนของประเทศไทยแต่เอาล่ะในเรื่องของการที่จะเอาผิดหรือเอาเอาคนผิดมาลงโทษอะไรแบบนี้เนี่ยนะก็คงจะต้องว่ากันไปอีกยาวเพราะว่าเหตุการณ์อย่างที่เราทราบกันมิจฉาชีพไม่ได้อยู่ในประเทศไทยมันอยู่ตามชายแดนอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านมันเกินขอบเขตอำนาจในการจะไปจัดกุมหรือจัดการนะคะแต่ว่าในส่วนของหน่วยงานในประเทศไทยที่ดูแลเงินเราอยู่ที่ดูแลเครือข่ายสัญญาณมือถือเราอยู่ที่เราจ่ายเงินให้เขาทุกเดือนแบบนี้อ่ะเขาก็จะมีการพูดคุยหารือกันและกำหนดกรอบเป็นพรกเป็นกฎหมายพิเศษขึ้นมาเพื่อที่จะจัดการตรงนี้ในส่วนของการรับผิดชอบนั่นเองนะจ๊ะ